และช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดมีการเรียนออนไลน์ที่บ้าน ซึ่งการบ้านก็เยอะมากพอสมควร แต่ละวิชาก็มีความยากไม่เหมือนกัน อันไหนที่เราพอจะทำได้เราก็ทำ และในการเรียนออนไลน์แต่ละวิชานั้นส่วนมากเราก็จะเป็นคนตอบถึงแม้บางครั้งเราอาจจะตอบผิดไปบ้าง ซึ่งเป็นแบบนั้นมานานพอสมควร วันหนึ่งมีเพื่อนร่วมห้องได้มาเพิ่มเพื่อนกับเรา ซึ่งเราคิดว่าเขาคงอยากมาทำความรู้จักกับเรา แต่สิ่งที่เราคิดนั้นกลับไม่ใช่จุดประสงค์ของเพื่อนคนนั้น ข้อความแรกที่เพื่อนคนนั้นทักมาก็คือ งานสังคมทำยังไง ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำเลยตอบไปว่า ยังไม่ได้ทำเลย ขอเคลียร์งานค้างก่อน เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าโอเค หลังจากนั้นเธอก็ทักมาถามอีกรอบว่าเสร็จหรือยัง เราจึงตอบไปว่าเสร็จเรียบร้อย แล้วส่งรูปภาพไปให้ เราคิดว่าอาจจะถามแค่บางงานที่ไม่ทำก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เธอทักมาขอลอกงานเราตลอดเมื่อครูสั่งงาน ซึ่งเราก็ยอมให้เธอไปง่ายๆ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาเป็นเวลา 5-7 เดือน ซึ่งเราขอยอมรับว่าไม่ชอบเพื่อนคนนี้สุดๆ แต่เราก็เลือกที่จะไม่พูด อ๋อลืมบอกว่าเรามีกลุ่มแก๊งด้วยนะ เรามีกันอยู่ 4 คน เราทั้ง 4 คนสนิทกันมาก เวลามีปัญหาก็จะมาปรึกษากัน จนกระทั่งวันหนึ่ง คนในกลุ่มพิมพ์มาถามว่ารู้จักกับเพื่อนคนนี้ไหม ซึ่งคนคนนั้นก็คือคนที่เราให้ลอกงานตลอด เราจึงบอกไปว่ารู้จักและถามว่าทำไมมีอะไรหรือเปล่า เพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าคนคนนี้ขอลอกงานตลอดเลย และคนอื่นๆในกลุ่มก็โดนด้วย ตอนนั้นเราลองคิดทบทวนดูบอกไปว่าคนคนนี้ก็ขอลอกงานเราเหมือนกัน เพื่อนในกลุ่มเลยขอดูว่าเราให้ดูงานอะไรบ้าง ซึ่งเพื่อนในกลุ่มคนนึงก็บอกว่าเหมือนคำตอบที่คนคนนั้นส่งให้เลย เราได้พูดระเบิดอารมณ์ออกมาให้หมด ตอนนั้นเราโมโหมาก ซึ่งเพื่อนในกลุ่มบอกให้เราบล็อกไปเลย เราคิดอยู่นานแต่ก็ตัดสินใจบล็อกไป เพราะเราก็สุดจะทนแล้วเหมือนกัน ตอนที่เราบล็อกไปคนนั้นได้ทักแชทมาว่าบล็อกทำไม และสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็คือ คนคนนั้นที่พูดเพราะๆกับเราได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายมาหาเรา แต่เราไม่สนใจและปิดแจ้งเตือนและบล็อกทุกช่องทาง วันหนึ่งคนคนนั้นได้ทักมาขอโทษในแชทเพื่อนเรา ซึ่งเราเป็นคนที่โกรธใครคือแค้นฝังใจ เราเลือกที่จะไม่ออกความคิดเห็นแสดงอารมณ์ใดๆออกมา แต่เพื่อนเราก็ให้อภัยคนคนนั้น เราไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่รู้เพราะอะไรเพื่อนของเรามาบอกเราว่าคนคนนั้นมาขอลอกงานอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ยิ่งทำให้เราโมโหยิ่งกว่าเดิม ถ้าเราเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ เราจึงบอกไปว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกันอีกเลย บล็อกได้คือบล็อก ซึ่งตอนนี้คนคนนั้นก็ไม่ได้ทักแชทอะไรมาอีกเลย เราผิดหรอ
ไปแล้วเราผิดไหมที่รู้สึกเฉยกับรุ่นพี่ที่เราแอบชอบ เราเออายุ 24 ปี ต้องย้อนไปเมื่อ 10 ปีก่อนเราแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งเราสนิทกันอยู่แล้ว เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกัน เวลาที่มีคนมาจีบรุ่นพี่แล้วก็มักจะแอบน้อยใจเพราะรุ่นพี่ดูมีความสุขมากกว่าที่คุยกับเราในวันที่รุ่นพี่เราแอบชอบจบม.3 และจะไปเรียนต่อที่อื่น เราจึงได้ตัดสินใจบอกชอบเขา แต่เขาก็ยังยืนนิ่ง เราก็สงสัยเลยพยายามที่จะยื่นมือไปแตะ แต่เขาก็ผลักเราล้มลงพื้นแล้ววิ่งหนีไป เรานั่งอึ้งอยู่ตรงนั้นและได้ร้องไห้ออกมา แต่ฝนก็ดันตกลงมาพอดี หลังจากวันนั้นเขาก็พยายามหลบหน้าเราตลอด เวลาที่เราเจอกันเราก็พยายามจะขอโทษเขา แต่เขาก็เดินหนี และไม่นานเขาก็ย้ายไปเรียนต่อที่จังหวัดอื่นทำให้เราไม่ได้คุยกันอีก แต่เราก็พยายามส่ง Messenger ไปหาทักทายบ้าง ขอโทษบ้าง แต่เขาก็ไม่อ่านไม่ตอบจนเราเลิกทักไป การที่เขาแสดงออกแบบนี้มันสร้างแผลในใจเรามาก แล้วเขาก็หายไปจากชีวิตเราอีกเลย แต่ไม่นานมาก็มีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาจีบเรา เราก็บอกเขาไปว่าเรายังไม่พร้อม เขาก็บอกกับเราว่าเขาจะจีบเราให้ได้ไม่ว่าจะนานขนาดไหน แต่เราก็คิดว่าไม่นานก็คงถอดใจไปเอง จนเขาจีบเรามาเรื่อยๆ คอยโทรมาหา รับไปทานข้าว ดูหนัง และเที่ยวเล่น แต่เราก็ยังไม่ใจอ่อน จากเดือนกลายเป็นปี จนเมื่อปีก่อนเขาก็ยังจีบเราอยู่ เราเลยถามมาว่าไม่เบื่อหรอ นี่จะ9 ปีแล้วนะ เวลาตั้ง9 ปีหาแฟนได้อีกเยอะ แล้วทำไมถึงยังจีบเราอยู่ เขาตอบสั้นๆว่าเพราะรักไง ไม่ว่าจะกี่ปีเขาก็รอได้ แต่เราเก็บไปคิดว่าทำไมเราถึงยังอยู่กับอดีตอีก ในเมื่อเราก็มีคนที่ดีกว่าอยู่ข้างๆแล้ว วันต่อมาเราเลยตอบตกลงเป็นแฟนเขาไป เขาดีใจมากๆ เราไม่เคยเห็นเขาดีใจเท่านี้มาก่อน เขาดูแลเราดี
ของตัวเอง แม่ของผมเขาเลี้ยงผมจนอายุ2 ขวบ แล้วเขาก็เอาผมมาไว้กับตายาย แต่พ่อกับแม่ของผมก็จะมาอยู่บ่อย ผมเป็นเด็กดีนะ ช่วยตายายทำงานตลอด แต่บางครั้งเวลาผมทำก่อนที่ยายจะบอก มักจะโดนด่าว่ารู้ดีจริงๆเลยนะมึง กูยังไม่สั่งไม่ต้องมาทำ ผมจำคำนั้นได้ดี เลยไม่ทำก่อนที่ยายจะบอก จนผมอายุ 11 ปี ยายกับตาของผมเริ่มบูลลี่ผม จนผมทนไม่ได้ ผมโดนบูลลี่ทุกวัน ช่วงนั้นมันทำให้ผมร้องไห้คนเดียวทุกวัน ผมเริ่มติดโทรศัพท์ และพยายามไม่เข้าใกล้ตากับยาย เวลาผมเครียดผมชอบไปบ้านเพื่อนที่อยู่ข้างๆ วันนั้นยายผมไปกินเบียร์ กลับบ้านมาไม่เห็นผม เลยเอาไม้ไปตีผมที่บ้านเพื่อน มันทำให้ผมอายมากๆ เพราะวันนั้นมีคนอยู่เต็มไปหมด ผมเลยโทรไปหาแม่ของผมว่าผมอยากไปอยู่ด้วย แม่ผมตอบว่าได้ แต่ต้องรอ 2-3 อาทิตย์ แล้วอยู่ๆยายก็เปิดประตูมาด่าผมให้ผมไปตาย เพราะแค่ผมยังไม่อาบน้ำหลังจากที่กลับมาจากบ้านเพื่อน วันนั้นผมใส่ขาสั้น ตายาย น้า อา พี่ ทุกคนบูลลี่ผมกันหมด แล้วก่อนที่ผมจะไปอยู่กับแม่ ยายก็ได้พูดกับผมว่า มึงไม่น่าเกิดมาเลย มึงเกิดมาเพราะความผิดพลาดของแม่มึงแค่นั้นแหละ ไอ้ขยะเปียก คำนั้นทำให้ผมเกลียดยายถึงขั้นสุด ผมผิดหรอ ตัวเอง และดูเป็นลูกอกตัญญูไหม เราเป็นเด็กมัธยมปลายที่ทุกคนบอกว่าโชคดี เพราะพ่อแม่มักจะคอยเอาใจใส่ ไม่ดุไม่ด่า แต่ไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่พวกเขาทำต่อหน้าคนอื่น พ่อเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฉยๆ ไม่อะไรกับใคร เขาให้เงินเรากินขนม และหลาย ๆ อย่างที่คนเป็นพ่อทำ ส่วนแม่เราเป็นคนที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จะบอกว่าคุมไม่ได้ก็คงไม่ถูก เพราะต่อให้เขาโกรธเรามากแค่ไหน ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่น เขาก็จะปั้นหน้ายิ้มแย้ม แต่พอกลับมาถึงบ้านเขาก็จะด่าเรา ตีเรา พูดจาประชดประชันใส่ เราเจอแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก และทุกครั้งที่เราโดนก็คือต่อหน้าพ่อ แต่พ่อเราไม่เคยทำอะไรเลย เขานั่งดูโทรทัศน์แบบไม่สนใจอะไร ส่วนแม่ก็ไม่สนใจอะไร เอาแต่ด่าเรา เรารู้ความลับของแม่หลายอย่าง แต่ก็ไม่ได้บอกใคร จนวันหนึ่งเรารู้สึกทนไม่ไหวที่จะอยู่กับแม่ เราเลยบอกความลับเรื่องหนึ่งของแม่ไป ซึ่งก็คือแม่มีชู้ เรารู้เรื่องนี้ตั้งแต่ป.6 แต่เราไม่ได้พูด เพราะกลัวแม่ด่า จนวันนี้เราตัดสินใจบอกพ่อเรื่องนี้ ตอนแรกพ่อก็ดูเหมือนกับว่าจะจัดการนะ เขาบอกว่าจะเลิกกัน จะแยกกันอยู่ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเรื่องราวหลังจากนั้นมันก็มาเกิดกับเรา เราโดนกระชากหัว โดนปาของใส่ โดนให้อดข้าว ให้อดนอน ไม่ให้ไปโรงเรียน ต่างๆ นานา จนเราเริ่มชิน เราเริ่มเหมือนคนที่บ้า เวลาโดนใครด่าก็ยิ้ม ตอนที่เราโดนแม่กระชากหัว เราหันไปยิ้มให้เขา ทั้งที่ตอนนั้นเขากระชากผมเราแน่น และง้างมือจะตบเรา จากที่ทุกครั้งเราแจกร้องไห้ มันเปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่เราโดนด่าเราจะยิ้มให้เขา บางครั้งเราก็คุยคนเดียว จนเขาด่าว่ามึงบ้าเหรอคุยคนเดียว เราอาจจะบ้าก็ได้นะ แต่เราว่าการที่เราคุยคนเดียวมันก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนเราได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างในใจออกมา ตอนนี้เรารู้สึกเฉยๆกับทุกสิ่ง พ่อแม่และเกลียดคำว่าครอบครัว เราบอกกับตัวเองตลอดว่าถ้าเป็นไปได้จะไปจากที่นี่ และจะไม่หันกลับมามองอีกเลย ใครเป็นอะไรเราจะไม่สนใจ เราผิดไหมที่คิดแบบนี้
เสียงแปลกในห้องพักรีสอร์ทใครที่ไม่ดู part แรกนะคะก็ไปดู part แรกได้เลย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อ ซึ่งในห้องนะคะสามารถนอนได้ 3 คน และเตยก็มีเพื่อนที่รู้จัก1คนนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักเลยอีก1คน เพื่อนที่เตยไม่รู้จักนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนข้างห้องนะคะ เราไม่ค่อยได้สนิทกันเท่าไหร่ พอเข้าไปในห้องนะคะ เพื่อนของเตยสองคนเนี่ยก็รีบจองเตียงเลยว่าจะนอนตรงไหน มีแต่เตยนะคะ ที่จองไม่ทันแล้วก็ได้นอนอยู่ตรงริมหน้าต่างนะคะ คือถ้าเกิดว่าเตยนอนตะแคงนะคะ เตยจะเห็นเลยค่ะว่าตรงระเบียงเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ด้วยความที่ว่าเตยกลัวมากๆนะคะ ก็เลยเอาผ้าม่านเนี่ยมาปิดไว้นะคะ พอเวลาเรานอนหันตะแคงข้างเนี่ยจะได้ไม่เห็นอะไร ก็นอนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่ง5 ทุ่มได้ เพื่อนสนิทเตยนะคะ ก็แบบเรียกเตยว่าเตยเตยเตยก็แบบงงนะคะ ว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้หลับดีเตยก็หันไปถามเพื่อนนะคะ ว่าเป็นอะไร เพื่อนก็บอกว่าได้ยินเสียงอะไรไหมคือแบบปากมันแบบได้ยินเสียงอะไรไหมคือไม่น่าจะพูดอะคือปกติเราได้ยินเสียงอะไรเราก็ไม่ควรพูดใช่ไหมคะ แต่เพื่อนเตยพูด ด้วยความที่ว่าตอนนั้นน้ำเข้าหูเตยนะคะ หูเตยมันก็เลยอื้อนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนกระทั่งเตยฟังดีๆนะคะ ก็ได้ยินมันเป็นเสียงแบบ อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย คือตอนนั้นเตยรู้สึกกลัวมากๆเลยนะคะ จนเพื่อนข้างเตียงเตยเนี่ยกระโดดมานอนกับเตย แล้วทีนี้นะคะเตยก็แบบโอเคแล้วเราจะเปิดไฟ ทีนี้ก็ไปปลุกเพื่อนที่ไม่รู้จักนะคะแบบได้ยินเสียงอะไรไหมแต่เพื่อนตื่นมานะคะก็แบบอะไร แล้วก็หลับไปเลย คือแบบมันไม่ใช่เวลาที่จะหลับ คือแบบควรตื่นได้แล้วอะซึ่งเสียงนั้นนะคะ มันอยู่ในห้องเลย ตอนนั้นนะคะแต่ก็ผ้าห่มคลุมหมดเลยเหลือแต่หัวไว้หายใจ ก็แบบโอเค คืนนี้มันจะนอนหลับได้ไหมอะเตยยอมรับเลยนะคะ ว่าเสียงนั้นอะทั้งคืนเลยจริงๆแบบทั้งคืนเลย พอตื่นมานะคะแล้วก็มี breakfast กันตอน7 โมงเช้านะคะ ก็เลยต้องตื่นประมาณตี 5ได้ พอได้ตื่นมานะคะเตยก็ไปถามเพื่อนคนที่ไม่รู้จักนะคะว่าแบบเมื่อคืนนะได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคนรู้ไหมคะว่าเพื่อนตอบว่าอะไร เพื่อนบอกว่าไม่รู้ คือมันก็ไม่แปลกใจเลยที่ว่าจะไม่รู้เพราะว่าปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเลยเตยกับเพื่อนนะคะ ก็เลยอธิบายเสียงว่ามันเป็นยังไง มันเป็นเสียงแบบนี้เลยเตยทำให้ดู แบบเนี้ยทั้งคืนเลยแบบทั้งคืนเลย เพื่อนก็ตอบมานะคะว่า อ๋อพอดีราคาสายกาแฟน่ะ อ๋อพอดีราคาสายกาแฟน่ะ คือแบบแทนที่จะบอกกันก่อนโอ้โหนอนไม่หลับทั้งคืนน่ะ สาธุขอให้ฟ้าทำโทษอย่างหนักเถอะ